ครับสวัสดีครับผมวายุหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็มาไลฟ์สดพระให้ดูนะครับก็เผื่อท่านใดมีพระแบบนี้นะครับจะปล่อยก็ติดต่อมาหาผมได้เลยครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสายหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวมาให้ชมกันเลยนะครับเหรียญแรกเลยครับ นี่ครับ อันนี้เหรียญผูกพัดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้สวยเดิมๆนะครับองค์นี้ก็เป็นบล็อกคอยาวแตกน้อยนะครับ องค์นี้ได้เช่ามาทั้งหมดห้าเหรียญนะครับเรทราคาเขาอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ถ้าไม่สวยไม่ถึงนะครับชั่วโมงก่อนแพงมากครับแต่นี้ราคาก็ drop ลงมานะครับ สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น กว่านะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับนะครับท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับเหรียญผูกพัดหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญต่อไปนะครับอันนี้เหรียญปกแปดรอบนะครับนี่อันนี้ปกแปดรอบ สภาพนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทครับอ่ายินดีรับเช่านะฮะสองหมื่นกว่าบาทอันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับพระจะมีด้วยกันเฉพาะ แม่พิมพ์ตัวนี้จะมีด้วยกันหมดสามบล็อกนะครับ ก็จะมีสายฝนนะครับแล้วก็มีแขนจุดแล้วก็มีบล็อกธรรมดาทิมซ้อนนะครับ อย่างนี้นะครับสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญปากประแสครับนี่ครับอันนี้สวยนะครับ พระไม่ได้ใช้เลยครับดำแห้งสนิทดีครับ นี้อยู่หมื่นกว่าบาทครับรับเช่าอยู่ประมาณหมื่นต้นๆครับ นะฮะถ้าไม่สวยไม่ถึงครับไม่สวยอยู่หลักพันเลย นะครับ ผมนี้ไม่แพงครับไม่แพง แต่น่าสะสมน่าบูชานะครับแล้วก็ เหรียญต่อไปนะครับก็อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรไตรมาสสองนะครับทองแดงนะครับ อย่างนี้แสนกว่าบาทครับ อ่าท่านใดมียินดีรับเช่านะครับ ใช่สวยแดงๆมีผิวไฟแสนกว่าบาทครับ แต่ถ้าไม่มีผิวไฟสภาพราคาณตอนนี้น่าจะอยู่หลักหมื่นไปปลายๆนะครับ หรือไม่ก็แสนต้นนะครับต้องดูต้องดูสภาพเหรียญจริงอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับท่านใดมียินดีรับเช่านะครับที่ถ้ามีเหรียญเงินก็รับเช่าครับเหรียญเป็นล้านครับเหรียญเงิน ครับท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับพระหลวงปู่ทิมพระนอกสายแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับ กรอบทองนะครับกรอบทองเก่า สร้อยทองขาดนะครับเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอต่างหู ทองเคนะครับหรือทองนอกนะครับทองอิตาลีอะไรก็ตามนะครับซึ่งเป็นทองนะครับทางเรายินดีรับซื้อถึงที่นะครับยิ่งมีจำนวนมากยิ่งดีครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ